สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ก็กลับมาพบกับช่อง Rungarun style เช่นเดิมนะครับ สำหรับคลิปนี้จะเป็นข่าวสารสาระอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปชมกันในคลิปเลยครับ
คณะรัฐมนตรีวันนี้ได้เห็นชอบในเรื่องของร่างกฎกระทรวงที่ได้กำหนดอัตราเงินสมทบกองทุนประกันสังคมนะครับซึ่ง ร่างกฎกระทรวงดังกล่าวนะครับมีสาระสำคัญเป็นการปรับลดอัตราเงินสมทบกองทุนประกันสังคมเป็นระยะเวลาสองเดือนตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ถึงมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยลดอัตราเงินสมทบในส่วนของผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม จากเดิมนะครับร้อยละสาม ของค่าจ้างผู้ประกันตนให้เหลือร้อยละ ศูนย์จุดห้า ของค่าจ้างผู้ประกันตน สำหรับฝ่ายนายจ้างนะครับ ส่งเงินสมทบในอัตราเดิมร้อยละ สามเปอร์เซ็นต์ ร้อยละสามของค่าจ้างผู้ประกันตน ในส่วนของรัฐบาลก็ยังส่งเงินสมทบในอัตราเดิมที่ร้อยละ สองจุดเจ็ดห้า ของค่าจ้างผู้ประกันตนและก็ผู้ประกันตนที่อยู่ในมาตรา สามสิบเก้า นะครับก็จะอยู่ในอัตราที่ สามสิบแปด บาทต่อเดือนนะครับจะทำให้นายจ้างนะครับ จำนวน สี่แสนแปดหมื่นหกพัน กว่ารายรวมถึงผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม จำนวน สิบเอ็ดล้านหนึ่งแสนหกหมื่นสี่พัน กว่ารายและผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบเก้า อีกจำนวน หนึ่งล้านแปดแสนสามหมื่นสองพัน กว่ารายจะได้รับความช่วยเหลือแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายเพื่อนำไปใช้จ่ายในระบบนะครับหมุนเวียนมกราถึงมีนาคมนะครับคิดว่าอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสิบเก้า ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับทั้งนี้ ที่เกี่ยวข้องกับ สิทธิและประโยชน์ของผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม นะครับหรือมาตราอื่นๆก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับเพียงแต่ว่าการสมทบจะน้อยลงไปเพื่อที่จะเป็นการช่วยเหลือประชาชนนะครับ